พลังจากแรงผลักดัน ในวงจรชีวิตของทุกๆวัน เราต้องเจอกับการตัดสินใจที่จะเลือกทำสิ่งต่างๆอยู่เสมอ ดังนั้นพลังที่อยู่ภายในตัวเราจะมีความสำคัญมาก ถ้าเราเข้มแข็งและมีความเชื่อมั่นในการตัดสินใจที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง เราจะต้องรวบรวมกำลังที่จะก้าวข้ามแรงกดดันไปให้ได้ ถ้าเราทำได้ภาพของความสำเร็จจะปรากฏให้เราเห็นอย่างชัดเจน ในขณะที่เรากำลังก้าวไปสู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะลงมือทำสิ่งใดๆก็ตาม สิ่งที่ขาดไม่ได้คือพลังจากภายใน เพราะมันคือแรงผลักดันที่จะพาเราไปสู่ความสำเร็จอย่างงดงาม แต่ต้องมั่นใจว่าสิ่งที่ทำเป็นสิ่งที่ถูกต้อง ถ้ามัวแต่คอยให้ผู้อื่นมาช่วยเหลือโดยที่เราไม่ลงมือตรากตรำทำมันเอง เราจะไม่มีทางที่จะเดินไปพบกับความสำเร็จได้ ตอนจบที่สวยหรูมีให้เห็นแต่ในนิยายเท่านั้นเอง กว่าจะเดินมาถึงเส้นชัย เราต้องฝ่าฟันกับอุปสรรคและความยากลำบากต่างๆมากมาย แต่เป็นการทดสอบที่มีความหมายว่าเราจะอดทนกับมันได้มากน้อยแค่ไหน ดังนั้นเราต้องเข้มแข็งและลงมือทำจนกว่าจะทำถึงซึ่งปุดจุดหมายที่ต้องการ เพราะตัวเราเท่านั้นที่จะทำได้ดีที่สุด เมื่อลงมือทำแล้วก็ต้องติดตามผลงานที่ได้ทำไป จึงจะสามารถมองเห็นความแตกต่างของสิ่งที่ผ่านมา มองเห็นคำตอบในความผิดพลาดและอุปสรรคต่างๆที่เราย่อมจะแก้ไขได้ มองเห็นผลงานความสำเร็จที่ออกมาอย่างสมบูรณ์ แต่ถ้าเราละเลยหรือมองข้ามการติดตามผลงานโดยไม่ย้อนกลับมามองให้เห็นข้อผิดพลาด ผลที่จะออกมาก็คงไม่เป็นอย่างที่คาดหวัง คนเราทุกคนไม่ชอบความพ่ายแพ้ เพราะการพ่ายแพ้ทำให้รู้สึกว่าตัวเองไร้ค่า ไร้ความสามารถที่จะทำสิ่งนั้นๆความจริงแล้วการที่คิดแบบนั้นเท่ากับเป็นการเพิ่มความพ่ายแพ้ขึ้นอีกเป็นสองเท่า เพราะเราแพ้ใจตัวเองซะก่อน การแพ้ใจตัวเองจะส่งผลเสียตามมาหลายอย่าง จะเกิดความรู้สึกที่แย่กว่าเดิม จนหมดกำลังใจที่จะทำ เพราะมัวแต่คิดว่าพยายามไปก็ทำไม่ได้อยู่ดี ถ้าคิดแบบนี้ก็ถูกน็อกตั้งแต่ยกแรกแล้ว ต้องปรับเปลี่ยนความคิดของตัวเองสมัย ไม่อย่างนั้นถึงจะสำเร็จ แต่ก็ยังเป็นผู้แพ้อยู่ดี ถ้ายังไม่สามารถเอาชนะจิตใจของตัวเองได้ แต่ถ้าอยากเป็นผู้ชนะขาดร้อยเปอร์เซ็นต์เราก็ต้องเอาชนะจิตใจของตัวเองให้ได้ซะก่อน และไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรผ่านเข้ามาในชีวิต ทั้งที่รู้อยู่แล้ว หรือยังไม่รู้ เราอย่าไปท้อแท้และกลัวที่จะเผชิญหน้ากับมัน บางสิ่งเราอาจจะคิดว่ามันยากเกินความสามารถ ที่คิดอย่างนี้เพราะว่าเราตัดสินมันไปก่อนที่จะได้ลงมือทำ ใครที่มีความคิดแบบนี้ ไม่ว่าจะทำอะไรก็ไม่มีทางจะทำได้สำเร็จ ยังไม่ได้ลองทำเลยก็ไปตัดสินว่าทำไม่ได้แล้ว เป็นการปิดโอกาสของตัวเองทางอ้อม ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก ถ้าสิ่งนั้นจะทำให้ชีวิตของเราได้พบกับความเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ดังนั้นไม่ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นอย่างไร เราอย่าไปตัดสินด้วยความรู้สึกกลัวหรือท้อแท้ แต่เราต้องลุกขึ้นมาลองทำดูใหม่ เพราะมันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่า เรากล้าที่จะฉุดตัวเองให้ลุกขึ้นมาต่อสู้อีกครั้งหรือไม่ เมื่อต้องเจอกับสิ่งที่ดีและไม่ดี ถ้าไม่สู้อีกครั้งก็ไม่รู้ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร ซึ่งบางทีผลที่ออกมาอาจจะดีเกินความคาดหมายที่กำหนดไว้ก็เป็นได้